นี่แหละอยุธยา ผู้คนทั้งโลกกล่าวขานอดีตการโบราณสถานนี่คืออยุธยา นี่แหละอยุธยา สมเป็นดินแดนยิ่งใหญ่นี่แหละอยุธยาแผ่นดินที่ฉันภูมิใจนี่แหละอยุธยาต่อให้เปลี่ยนไปแค่ไหนอดีตสมัยงดงามจับใจฉันรักอยุธยา พี่น้องที่กำลังนั่งเมายืนเหม่อยืนจ้องก็เชิญมาฟังทางนี้
มาเที่ยวอยุธยาเมืองเก่าจุดเก่าแต่คนยังไม่เก่าเหมือนเมืองนะพี่
เที่ยวยุคนี้ต้องระวังโควิดไม่งั้นชีวิตหมอดมวยนะเฮ้
ท่องไว้ระยะห่างให้ห่างท่องไว้ท่องให้ขึ้นใจใส่แมสด้วยพี่มาเยือนถึงที่ถึงถิ่นอเจ้าต้องแต่งตัวให้เข้าอินเทรนด์แบบนี้
พระองค์ยังวางรากฐานการปกครองแบบระบอบศักดินา กระจายอำนาจจากส่วนกลางไปส่วนภูมิภาคอีกด้วย อีกหนึ่งผู้ยิ่งใหญ่ สำคัญไม่แพ้ใคร ริเริ่มสั่งให้ปรับปรุงสร้างป้อมกำแพง ก่ออิฐและซอปูน เพิ่มเติมความแข็งแกร่ง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้า พระองค์เป็นกษัตริย์ที่มีบุญญาธิการสูง มีช้างเผือกคู่บารมีมากถึงเจ็ดเชือก